ยิ้มใสๆเสียงหวานคนไม่ชอบกรี๊ดดังๆกระทืบเท้าแจ้งเกิด 7 นักแสดงสาวเป็นนางเอกแค่เรื่องเดียวพลิกเป็นนางร้ายรุ่งกว่าทำเอาเดินตลาดไม่ได้อีกบทบาทในละครที่มีความสำคัญไม่แพ้พระเอกนางเอกเลยก็คือนางร้ายซึ่งเป็นสีสันของละครทุกเรื่องบางคนเผลอๆเป็นตัวร้ายรุ่งกว่าเป็นนางเอกเสียอีกอย่าง8ดาราสาวเหล่านี้ที่ครั้งหนึ่งก็เคยรับบทนางเอกมาก่อนแม้บางคนช่วงหลังๆจะหายหน้าไปจากหน้าจอโทรทัศน์บ้านเราไปบ้าง 1. เริ่มจากตัวแม่อย่างกิ๊กสุวัจนีหลายคนจำไม่ได้ว่าก่อนที่จะมาเป็นนางร้ายแบบถาวรและห่างหายไปจากวงการบันเทิงอย่างในปัจจุบันคุณแม่ยังสาวคนนี้เคยเปิดตัวในฐานะนางเอกมาก่อนในละครเรื่องหน้ากากดอกซ่อนกลิ่นเมื่อปี 2537 คู่กับพระเอกสุดฮอตในสมัยนั้นอย่างโอวรุฒแต่กระแสไม่ดีเท่าที่ควรก่อนจะมารับบทนางร้ายอย่างมาหยารัศมีในดาวพระศุกร์และกลายเป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้ 2. โอ๋ ภัคจีราก็เช่นกันก่อนจะมารับบทนางร้ายเต็มตัวโอก็ผ่านบทนางร้ายแสนดีจากเรื่องลูกผู้ชายหัวใจไม้ฉากมาแล้วเช่นกันแต่ก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักจนกระทั่งมาเล่นร้ายเต็มตัวในละครเรื่องอีแตนและไฟลวงทางช่อง3ทำให้โด่งดังและรับบทนางร้ายมาโดยตลอด 3. เมย์ เฟื่องอารมณ์กันได้ดีแต่ก่อนหน้านั้นสาวมีก็เคยรับบทนางเอกมาก่อนเช่นกันและพระเอกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหนุ่ม กรรชัยพ่อของน้องมายูนั่นเองทั้งคู่สวมบทบาทพระนางในละครเรื่องเทพบุตรสลัมช่อง7แต่ก็ผลตอบรับไม่เปรี้ยงเท่าไหร่เลยพลิกบทบาทมารับบทร้ายอย่างจริงจังจนเป็นที่รู้จักนั่นเอง 4. เนยโชติกากันบ้างก่อนที่จะแต่งงานมีครอบครัวเนยโชติกาถือว่าครองบทนางร้ายมาตลอดแต่ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มเข้าวงการเนยโชติกาเคยรับบทเป็นนางเอกแสนดีกับเขาเหมือนกันแต่ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่จนเปลี่ยนมาเล่นร้ายสุดขั้วในละครเพลิงทรายนั่นแหละถึงได้ดังเปรี้ยงปร้างจนเป็นที่รู้จักมากขึ้น 5. หยกธัญการนางร้ายหน้าสวยที่ใครๆก็คิดว่าสวยเกินนางเอกไปเรียบร้อยแล้วหลังจากรับบทนางเอกบู๊ในละครเรื่องขนตางอนเพียงเรื่องเดียวสาวหยกก็หันมารับบทร้ายแบบถาวรแถมร้ายจนหลายคนดูอยากจะเข้าไปขยำกันเลยทีเดียว 6. มินณวราที่หลายคนคุ้นเคยในบทบาทกันดีก่อนหน้านี้มินก็เปิดตัวในฐานะนางเอกใหม่ของช่อง3แต่กลับมาเป็นที่รู้จักจริงๆในบทนางร้ายจากเรื่องเกมร้ายเกมรักจากนั้นมินก็ครองตำแหน่งนางร้ายมาตลอด 7. หญิงกัญญาพัฒน์ที่ตอนนี้หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงบ้านเราไปแล้วแต่ไปโกอินเตอร์ในฐานะนางแบบและนักแสดงที่ญี่ปุ่นแทนซึ่งก่อนหน้าจะไปเปิดตัวที่ญี่ปุ่นหญิงก็เป็นนางร้ายมือวางของช่อง7ด้วยเหมือนกันแม้ก่อนหน้านี้จะรับบทนางเอกในละครเรื่องเสือสั่งฟ้าเมื่อปี 2554 แต่หลังๆกลับเป็นที่รู้จักและโด่งดังมากกว่าในบทนางร้ายซะงั้น